คุณน้ำ
สวัสดีค่ะ
อ๋อครับ
พี่น้องชาวโลกนะคะ วันนี้นะคะมาดูผลผลิตจากปุ๋ยทองล้นนะคะ
อืม
สี ทองล้นกระสอบเขียวนะคะ
ไม่รู้จัก
คือเนื่องจากว่าน้องเขานะคะ เอาปุ๋ยมาใส่ยางนะคะ
ผม รู้จักเทนนิส
ปรากฏว่านะคะบ้านน้องจ๋านะกับน้องเรียมนะคะ ที่บ้านพรุจังหวัดสงขลานะคะ จากผลผลิตที่เอามาใส่ต้นยางแล้วยางออกเยอะนะคะ ขออนุญาตพูดภาษาใต้ปนภาษากลาง คือต้องเปลี่ยนจอกใหม่อะค่ะ รู้จักไหมจอกอะนะคะ จากเคยใส่จอกเบอร์เล็ก ต้องใส่จอกเบอร์ใหญ่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ นี่พอใส่สวนยางเสร็จแล้วเห็นไหมคะนี่โอ้โหเขาเรียกว่าต้นลีปรีค่ะนะคะ เห็นไหมคะนี่ถ้าดอกแดงนี่เผ็ดเผ็ดถ้าดอกเขียวนี่ฝาดค่ะนะคะ เลือกเองว่าจะเอาดอกไหนนะคะ สนใจนะคะ อยู่โซนบ้านพรุ add นะคะ น้องเรียมเดี๋ยว add ให้นะคะ แล้วแชร์ location ให้นะคะแล้วที่สำคัญก็ปลูกพันไม้ด้วยมีต้นทุเรียน ต้น ทุเรียนแล้วก็ต้น ใบกระท่อมค่ะ ต้นกัญชาค่ะนะคะ ยิ่งต้นทุเรียนนะคะถูกถูกนะคะ รับประกันด้วยค่ะ ถ้าปลูกแล้วไม่เป็นลูกนะคะ ไม่เป็นลูกไม่ออกดอกออกผลตายยินดีค่ะนะคะ รับประกันด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องจองคิวนะคะ200-300 ต้นต้นยางนะคะ ต้องจองคิวหมดเลยนี่คือผลผลิตจากปุ๋ยหมดเลยนะคะ ดูสิคะโอ้โหนะคะ แม่เจ้าค่ะ ไม่เผ็ดก็ไม่รู้แล้วค่ะนะคะ เผื่อแผ่มาจากการใส่ต้นยางและแผ่มาถึงต้นไม้สวนครัวนะคะ ยังไงแล้ววันนี้นะคะ พี่ลูกเกดนะคะ นี่เขาเรียกว่าลีปรีนะคะไอ้ยาถ้าแบบนี้เม็ดเขียวไม่เผ็ดค่ะหวานนะคะ ถ้าอยากได้ที่เผ็ดเนี่ยค่ะเอาแดงๆนะคะแดงๆนะคะ ผลผลิตจากอะไรคะนี่ต้นอะไรคะ
ต้นมะนาว
ต้นมะนาวโอ้โหมะนาวอะไรคะทำไมใบมันขนาดนี้
มันโตเร็ว
มันโตเร็วผิดปกติ
ผิดปกติจนใช้นั่งร้านเนี่ยครับ
ต้องช่วยนะคะ
ใช้นั่งร้าน
ผลผลิตที่จากการที่เอาปุ๋ยไปใส่ต้นยางแล้วเหลือจากต้นยางมาใส่ต้นไม้ข้างบ้านนะคะ จะบอกให้ไม่ต้องเชื่อค่ะ แต่กล้าท้าลองนะคะ ต้องปุ๋ยทองล้นค่ะ